พูดเรื่องพรบกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้ได้เคสดีมาอีกแล้วนะคะต้องขอบคุณหมอปุ้มหมอปุ้มนี่เป็นทีมงานครูดาเองนะเป็นหมออนามัยนะคะแล้วก็ขายประกันด้วยอยู่ที่พัทลุง นะคะเป็นทีมครูดาแล้วหมอปุ้มเนี่ยคืออย่างที่บอกหมออนามัยเขาก็จะเจอผู้เจอคนเจอ คนที่มาล้างแผลมาปรึกษามาอะไรเนี่ยแล้วส่วนใหญ่นะคะ เป็นคนอย่างคุณลุงคุณป้าอย่างเงี้ยค่ะขับรถมอเตอร์ไซค์ มีอยู่เคสหนึ่งคุณป้ามาล้างแผลที่อนามัย แล้วก็ ด้วยความที่ทีมงานครูดาเนาะเขาเป็นหมออนามัยเขาก็ตรวจแล้วเขาก็ถามคุณป้าไปเป็นอะไรมาอะไรแบบเนี้ยค่ะคุณป้าบอกว่าพอดีว่าล้มรถคุณป้าขับมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วถนนบ้านๆทุกคน บางทีก็ถนนลูกรังอ่ะนึกออกใช่ไหม นึกออกใช่ไหมพอขับปั๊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 บคุณป้าก็ หล่นหลุมหรืออะไรก็ไม่รู้แหละคว่ำลง ล้มเองเห็นไหมกรณีนี้ล้มเองชนเองไม่มีคู่กรณีเลยล้ม แล้วแขน กระดูกร้าว ไปโรงพยาบาล เจอค่ารักษาเนี่ยค่ารักษากระดูกคนแก่แล้วอะทุกคนกระดูกกระเดี่ยวก็จะเปราะบางหน่อยนะคะเจอค่านู่นค่านี่ค่าเอ็กซเรย์ค่าอะไรก็ไปก็ 20,000 20,000 โรงพยาบาลรัฐนะ ป้าก็สงสัยว่าเอ้า แล้วป้าก็แก่แบบนี้แล้วทำไมป้าใช้สิทธิ์30 บาทไม่ได้อะ ถามที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลบอกไม่ได้ค่ะคุณป้า เพราะคุณป้ามาด้วยอุบัติเหตุทางรถคุณป้าไม่ได้ป่วยจะมาใช้สิทธิ์30 บาทไม่ได้คุณป้าบอกเอ้า แล้วคุณป้าก็บอกว่าก็กลายเป็นต้องไปหาเงินลูกหาเงินหลานมาสำรองจ่ายไปก่อน 20,000 20,000 แล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะยังไม่รู้ ว่าใช้สิทธิ์อะไรได้ยังไม่รู้ พอมาล้างแผลที่อนามัย นะคะมาเจอกับหมอปุ้มทีมครูดานี่แหละ หมอปุ้มก็ถามที่มาที่ไปคุณป้าบอกเนี่ยก็มาล้างแผลเนี่ยแล้วค่าล้างแผลแต่ละครั้งทุกคนนี่ดีนะมาอนามัยมันก็จะมีค่าล้างแผล อย่างถ้าไปคลินิกเอกชนนะ ค่าล้างแผลขั้นต่ำอยู่ที่200นะคะแผลจะใหญ่จะเล็กเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่200นะ แล้วแผลบางแผลมันต้องล้างทุกวัน ไม่งั้นติดเชื้อ โชคดีที่คุณป้าคนนี้เล่าให้ หมอปุ้มหรือครูปุ้มฟัง ครูปุ้มก็บอกเอ้าคุณป้า แล้วมอเตอร์ไซค์คุณป้ามีพรบไหม ป้าบอกมีลูก มีค่ะ โอ้ยแล้วสลิปที่ไปที่โรงพยาบาลที่จ่ายไป 20,000 กว่าเนี่ยคุณป้ายังเก็บไว้ไหมเก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่โอเคเพราะฉะนั้นคุณป้าคะพรบที่คุณป้าซื้อน่ะ ไม่ได้ซื้อแค่จะไปต่อภาษีอย่างเดียวนะพรบรถมอเตอร์ไซค์กรณีที่เราล้มลงเองเกิดอุบัติเหตุจากรถคันนี้ที่มีพรบคุณป้าสามารถใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดได้ถึง 30,000 นะมีวงเงิน 30,000 เนี่ยคุณป้ารู้ไหมเอ้า เหรอคุณหมอ ป้าไม่รู้ แล้วป้า 20,000 ที่คุณป้านั้นน่ะ ไปเรียกคืนได้ จากพรบรถของคุณป้านี่แหละ จริงเหรอคะคุณหมอ ป้าแบบว่าสายตาแวววาว <laughs> เราก็จินตนาการกันเนาะเธอ 20,000 ก็ไม่ใช่น้อยๆนะค่ารักษาพยาบาลเนี่ย 20,000 ไม่ใช่น้อยนะ ทีนี้ป้าก็บอกว่าเฮ้ยดีใจมากเลยหมอทำไงบ้างคะ หนึ่งเราก็จะต้องมี อย่าลืมนะคะ ต้องไปลงบันทึกประจำวันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้จะผ่านมากี่วันก็ตาม ถ้ายังไม่เกิน 180 วันไปแจ้งไว้ได้เลยค่ะ เอารถไปให้ตำรวจดูด้วยว่าเราล้มรถคันนี้แหละ นะคะ รถคันนี้ที่เอาไปล้มล้มตรงไหนอะไรยังไงก็ไปลงบันทึกประจำวัน เราเรียกว่าลงบันทึกประจำวันกับร้อยเวรไม่ได้เรียกว่าแจ้งความ แจ้งความคือเอาผิด ลงบันทึกประจำวันก็คือเราไปลงบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ณขนาดนั้นๆ ให้กับร้อยเวรผู้ซึ่งอยู่เวรหรือว่ารับเรื่องในวันนั้นๆ โอเค เรียกว่าลงบันทึกประจำวัน แล้วเอาบันทึกประจำวันนั้นค่ะมา 1บันทึกประจำวัน 2หน้าเล่มรถคันนั้น เล่มรถมอเตอร์ไซค์คันนั้น 3พรบของมอเตอร์ไซค์คันนั้น 4บัตรประชาชนของคุณป้าผู้ประสบภัย 5สลิปบิลค่ารักษาพยาบาลต่างๆ ซึ่ง นะคะ ในระหว่างนั้นคุณหมอปุ้มนะคะ หรือว่าครูปุ้มของเราเนี่ยก็แนะนำว่าคุณป้ามีค่าล้างแผลทุกวันถูกไหมคะคุณป้าต้องมาล้างแผลทุกวัน เพราะฉะนั้นคุณป้ามีค่ารักษาพยาบาลที่คุณป้าจ่ายไปแล้วประมาณ 20,000 กว่า ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะมาล้างแผลทุกวัน แล้วก็สลิปของการล้างแผลที่อนามัยก็เก็บเอาไว้ นะคะสะสมสะสมจาก 20,000 20,000อ่ะบวกกันค่าล้างแผลสมมติ100 100 100 100 1อ่ะบวกกัน นะคะ จนครบ 30,000 ป้าก็น่าจะพอแบบแผลแห้งแล้วล่ะ ทีนี้พอครบปุ๊บเอาสลิปตรงนี้แล้วค่ะ ไปที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพรบมอเตอร์ไซค์จะขึ้นตรงกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งมีประจำอยู่ทุกจังหวัดคุณไป search เองคุณอยู่จังหวัดไหน เอาเอกสาร บิล สลิป แล้วที่สำคัญที่สุดอย่างที่ครูดาบอก บันทึกประจำวันของร้อยเวร ต้องมีไม่มีเขาไม่ให้ เอาไปยื่นที่บริษัทกลาง นะคะ ถ้าเอกสารเราครบ เอกสารเราพร้อม บริษัทกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีอ่ะอย่าลืมหน้าบัญชีธนาคารหน้า book bank เราไปด้วยนะ เขาจะโอนเงินภายใน 7 วัน เคลียร์ไหมคะ สวัสดี